สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนวัดทับไซทุกคนครับ วันนี้มาพบกับคุณครูต้อมปิตุพัฒน์กันอีกหนึ่งครั้งนะครับ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ เรื่องที่เราจะมาสอนในวันนี้นะครับ คือเรื่องการนำเสนอข้อมูลให้น่าสนใจ ในวันนี้เป็นครั้งที่ 4 เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ในการนำเสนอข้อมูลให้น่าสนใจในครั้งนี้นะครับ ครั้งที่ 4 เนี่ยที่ครูต้อมบอกว่าเป็นครั้งสุดท้ายก็เพราะว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะเปลี่ยนเรื่องนะครับ เราจะเปลี่ยนเรื่องเราจะไม่ได้เรียนเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นในครั้งที่ 4 ในวันนี้จะเป็นการสรุปรวมนะครับ เรื่องของการนำเสนอข้อมูลให้น่าสนใจนะครับ จะเป็นการสรุปเริ่มมาตั้งแต่โปรแกรมที่ใช้ แล้วก็เปิดทำงานเซฟงานอะไรต่างๆ การทำงานต่างๆนะครับ จะเป็นการสรุปรวมในวันนี้ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นก็วันนี้นะครับก็ขอให้นักเรียนตั้งใจนะครับ แล้วก็ตั้งใจดูเพราะวันนี้จะเป็นการสรุปรวมนะครับ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะเปลี่ยนเรื่องกันเลย เราจะไม่ได้เรียนเรื่องนี้แล้วนะครับอาจจะมีการสอบสักหนึ่งครั้งก่อนเปลี่ยนเรื่องด้วยนะครับเราไปดูครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ มาเริ่มกันที่โปรแกรมที่เราจะใช้ในการนำเสนอข้อมูลให้น่าสนใจเนี่ยครูต้อมเลือกโปรแกรมที่มีชื่อว่า PowerPoint สัญลักษณ์ก็ตามที่นักเรียนเห็นบนหน้าจอนี้เลยนะครับ สัญลักษณ์ของโปรแกรม PowerPoint นะครับ ก็จะเป็นรูปตัว P นะตัว P อยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของเขานะครับ ทีนี้เวลาเราจะเปิดใช้งานโปรแกรม PowerPoint เนี่ย นักเรียนก็น่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วเนาะคือการใช้นิ้วชี้นะครับ double click นะครับ double click ที่เมาส์เนี่ยข้างซ้ายเนี่ยสองครั้งที่ตัวไอคอนหรือตัวโปรแกรมตัวสัญลักษณ์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นการเปิดโปรแกรมขึ้นมา อันนี้นักเรียนน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วทำได้แน่นอนนะครับ ทีนี้พอเรา double click ที่ไอคอนนะครับ โปรแกรมก็จะเปิดหน้าต่างที่นักเรียนเห็นขึ้นมานะครับ หน้าต่างตรงนี้นะครับเขาจะให้เราเลือกงานนำเสนอนะครับ ให้เราเลือกงานนำเสนอ ซึ่งงานนำเสนอแบบแรกที่เขาทำขึ้นมาก็คืองานนำเสนอเปล่า งานนำเสนอเปล่าคือไม่มีรูปแบบอะไรทั้งสิ้น เราสามารถจัดแต่งรูปแบบใส่ทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวเราเอง กับงานนำเสนออื่น ๆ ที่นักเรียนเห็นอยู่บนหน้าจอนะครับ แบบสีเหลืองสีฟ้า สีน้ำเงิน สีเทา สีม่วงเนี่ย เป็นงานนำเสนอที่เขาออกแบบสำเร็จรูปมา เราเอาข้อมูลไปใส่ เราเอารูปภาพไปใส่แค่นั้น แต่ว่าเราจะไม่สามารถปรับแต่งให้มันเป็นแบบตามสไตล์ของเราได้ อันนี้นักเรียนเลือกตามความที่นักเรียนต้องการ โดยส่วนใหญ่เขาจะเลือกงานนำเสนอเปล่าตามที่ลูกศรชี้อยู่นะครับ เพราะเราสามารถทำได้ตามที่เราต้องการทำได้ตามใจ เราชอบแบบไหนเราทำตามใจเราในรูปแบบของงานนำเสนอเปล่านะครับ เมื่อนักเรียนคลิกงานนำเสนอเปล่าปุ๊บโปรแกรมจะเปิดขึ้นมาที่หน้าแรกแบบนี้ นะครับ อันนี้คือหน้าโปรแกรมที่เปิดขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยจะเป็นโปรแกรมว่างๆแบบนี้แล้วก็ไม่มีอะไรเลย ตรงกลางหน้ากระดาษเนี่ยจะเขียนว่า click to add title หมายถึงว่าให้นักเรียนคลิกแล้วก็สามารถพิมพ์ข้อความลงไปได้ นะครับ เรามาดูส่วนประกอบของโปรแกรมก่อนนิดนึงนะครับ ส่วนที่1นักเรียนดูตามตัวเลขแล้วก็มาอ่านส่วนประกอบข้างๆทางด้านขวานะครับ ส่วนที่1คืออะไร ส่วนที่1ของคือเมนู ใช้สำหรับเรียกใช้งานเครื่องมือต่างๆของโปรแกรม ส่วนที่2นะครับคือเครื่องมือสำหรับสร้างงานนำเสนอที่อยู่ในเมนูต่างๆ ส่วนที่3คือสไลด์ที่อยู่ในงานนำเสนอเปรียบเสมือนหน้าของหนังสือสามารถมีได้หลายสไลด์ แต่ในเบื้องต้นพอนักเรียนเปิดโปรแกรมมาจะมีมาเพียง1สไลด์เท่านั้น นะครับ ส่วนที่4คือพื้นที่ในการออกแบบงานนำเสนอ นะครับ4ส่วนสำคัญตรงนี้นะครับ ที่ทำให้นักเรียนสามารถทำงานนำเสนอได้ออกมาได้อย่างสวยงาม นะครับเราไปดูครับ ต่อมาเรามาดูการสร้างงานนำเสนอใหม่ครับ วิธีการสร้างงานนำเสนอใหม่ก็คือ1ครับ ไปที่เมนูที่ชื่อว่าไฟล์ดูตามลูกศรได้เลยนะครับ2ครับ เลือกมาที่คำว่า new นะครับ3ครับ เลือกรูปแบบงานนำเสนอ ซึ่งมีทั้งงานนำเสนอเปล่าและงานนำเสนอแบบที่มีแม่แบบมาให้แล้ว อย่างที่ครูต้อมบอกไปว่าเราสามารถเลือกงานนำเสนอเปล่า เพื่อที่จะได้จัดการรูปแบบตามที่เราต้องการก็ได้ หรือเราจะเลือกรูปแบบที่ตัวโปรแกรมเนี่ยทำสำเร็จรูปมาก็ได้นะครับ อยู่ที่ความต้องการของนักเรียน นะครับ เมื่อนักเรียนเลือกรูปแบบที่ต้องการเสร็จแล้วเนี่ยโปรแกรมก็จะเอารูปแบบนั้นเนี่ย มาขึ้นไว้ให้บนหน้าจอ ตอนนี้บนหน้าจอที่นักเรียนเห็นที่มันเป็นว่างๆสีขาวๆแบบนี้ เพราะว่าครูต้อมเลือกในรูปแบบของงานนำเสนอเปล่า งานนำเสนอเปล่าก็คือไม่มีรูปแบบอะไรทั้งสิ้น เราต้องมาจัดองค์ประกอบรูปแบบเอง นะครับ แต่นักเรียนจะสังเกตเห็นตรงกลาง ที่เขียนว่างานนำเสนอของฉันเนี่ย หมายความว่าครูต้อมได้ทำการพิมพ์ข้อความลงไปแล้ว วิธีการพิมพ์ข้อความก็ง่ายๆครับ เอาเมาส์นะครับไปคลิก นิ้วชี้ เอาเมาส์ไปคลิกนิ้วชี้ แล้วนักเรียนก็สามารถพิมพ์ได้เลย นักเรียนจะพิมพ์อะไรก็ได้ พิมพ์ชื่อนามสกุลก็ได้ นะครับ โดย ในตัวอย่างเนี่ยครูต้อมพิมพ์ว่างานนำเสนอของฉัน นะครับ พอพิมพ์เสร็จ ก็คือการนำเสนอของเรานั่นเอง ทีนี้เรามาดูการเพิ่มข้อความต่อนะครับ การเพิ่มข้อความเนี่ยนะครับ หรือพอเราเพิ่มข้อความเสร็จปุ๊บเราจะทำการบันทึกงานนำเสนอนะครับ การบันทึกงานนำเสนอนะครับ สามารถทำได้โดย1ครับ คลิกที่สัญลักษณ์รูปแผ่นดิสก์ หรือ คลิกที่เมนูที่ชื่อว่าไฟล์เราตามตัว ลูกศรได้เลยนะครับ 1 คลิกที่ เมนูที่ชื่อว่าไฟล์ 2 นะครับ เลือกไปที่คำสั่ง Save ทีนี้ Save กับ Save As แตกต่างกันอย่างไร มันจะมี 2 ตัวนะครับ คำว่า Save หมายถึง Save ทับ ถ้านักเรียนเคยมีงานนี้อยู่แล้ว แล้วนักเรียนเลือกคำว่า Save โปรแกรมจะ Save ทับงานเก่าของนักเรียนไป ถ้านักเรียนแก้ไขอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนักเรียนกดคำว่า Save โปรแกรมจะ Save ทับที่อยู่เดิม Save ทับงานเก่าของนักเรียนไป นะครับ แต่ถ้านักเรียนเลือกคำว่า Save As โปรแกรมจะให้นักเรียนตั้งชื่อ งานใหม่ นะครับ คือเราจะไม่ทับ ถ้า Save As เนี่ยจะไม่ทับกับงานชิ้นเดิม สมมุติว่างานชิ้นแรกนักเรียนตั้งชื่อว่างานนำเสนอ1งานชิ้นแรกนักเรียนตั้งชื่อว่างานนำเสนอ1แล้วนักเรียนเลือกคำสั่ง Save As โปรแกรมก็จะให้นักเรียนตั้งชื่อเป็นงานนำเสนอ2งานนำเสนอ3งานนำเสนอ4นั่นคือ Save As แต่ถ้าเป็นคำว่า Save จะ Save ลงไปที่งานนำเสนอ1ตลอด นะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนเลือกเอาเองนะ จะชอบการเซฟแบบไหนนะครับ หลังจากนั้นก็กดคำว่า browse ตามข้อที่3นะครับ ก็คือเลือกที่จัดเก็บ นะครับ มาที่ตำแหน่งที่4ครับ เมื่อนักเรียน browse เสร็จแล้วนักเรียนก็จะไปเลือกตำแหน่งที่ใช้ในการจัดเก็บไฟล์ นะครับ5ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่องานนำเสนอ งานนำเสนอ1งานนำเสนอของฉัน หรือตั้งเป็นชื่อนามสกุลนักเรียนก็ได้ อันนี้แล้วแต่นักเรียนแล้วก็กด6ครับ กดที่คำว่า save งานของนักเรียนก็จะถูกเซฟลงไปนะครับ ในที่อยู่ที่นักเรียนเลือกเอาไว้ จะเป็นเดสก์ท็อปจะเป็นได D ได C ได F อะไรก็ได้นะครับ หรือในแฟลชไดรฟ์ก็ได้ นะครับ ต่อมาครับ เมื่อเราเซฟไปแล้ว เราต้องการจะเปิดงานที่เราเซฟขึ้นมานะครับ ก็มีวิธีก็คือ ไปที่เมนูไฟล์เหมือนเดิมครับ กดที่เมนูไฟล์ ไปที่เมนู Open นักเรียนดูตามตัวอักษรนะครับ ตอนนี้ขั้นที่ 2 ไปที่เมนู Open ขั้นที่ 3 ไปที่เมนู Browse Browse ก็คือการเข้าไปเลือกหาไฟล์ที่เราเก็บเอาไว้นะครับ 4 ครับ เลือกไฟล์งานที่เราเก็บเอาไว้นะครับ ในเมื่อสักครู่นี้คุณต้องเซฟในชื่อว่างานนำเสนอของฉันจำได้ใช่ไหม เราก็ต้องไปหาไฟล์งานที่ชื่อว่างานนำเสนอของฉัน นะครับ 5 เลือกไฟล์งานที่เราเซฟเก็บไว้เมื่อสักครู่นี้ และ 6 กดปุ่ม Open งานที่เราเซฟเอาไว้ก็จะเปิดออกมาให้เราสามารถใช้งานและแก้ไขต่อได้นะครับ ทีนี้งานนำเสนอควรจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อันนี้ครูต้อมก็เคยบอกไปแล้วว่า งานนำเสนอที่ดีควรจะประกอบไปด้วย 2 สิ่งครับ ก็คือ 1. รูปภาพ รูปภาพต้องสอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการนำเสนอ เช่น คุณต้อมต้องการนำเสนอเกี่ยวกับโควิด -19 คุณต้อมก็ควรจะต้องเอารูปภาพเกี่ยวกับโควิด -19 ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาของเชื้อไวรัส หรือเป็นจำนวนผู้ป่วย หรือเป็น รูปภาพจำนวนคนป่วยคนหายคนตายในวันนั้นมานะครับประกอบกับอะไรรูปภาพต้องประกอบกับข้อความนะครับรูปภาพกับข้อความต้องไปในทิศทางเดียวกัน นะครับรูปภาพเป็นรูปโควิดข้อความที่ประกอบรูปภาพก็ต้องเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับโควิด นะครับข้อความเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานวันเด็กข้อรูปภาพก็ต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานวันเด็กด้วยเหมือนกันต้องประกอบไปด้วยกันสองส่วนนี้ต้องสอดคล้องกัน นะครับ ต่อนะครับต่อมาเรื่องของการจัดเก็บข้อความ นะครับการจัดการกับข้อความ พิมพ์ขั้นที่1ครับเราพิมพ์ข้อความเข้าไปแล้วใช่ไหมว่าข้อมูลของฉันลงในกล่องข้อความนะครับทีนี้เราจะมาจัดการนะ ขั้นตอนที่2ครับเลือกไปที่เมนู Home ครับ ดูตามลูกศรนะครับเลข2นะครับเลือกไปที่เมนู Home หลังจากนั้นครับในเมนู Home เนี่ยนักเรียนจะเห็นว่ามันจะมี ตัวเลือกนะครับมาให้นักเรียนดูเยอะมากๆเลยนะครับตรงนี้นะครับเป็นเครื่องมือสำหรับ ปรับแต่งข้อความทั้งหมด นะครับง่ายๆเลยนะครับครูต้อมก็ทำมาให้นักเรียนดูตรงนี้มีรายละเอียดดังนี้นะครับนักเรียนก็ลองอ่านเอาคร่าวๆนะครับอ่านเอาคร่าวๆก็ประกอบไปด้วยอะไรประกอบด้วยเปลี่ยนตัวอักษรเพิ่มขนาดลดขนาดนะตัวหนาตัวเอียงขีดเส้นใต้ตัวมีเงาหรือว่าจะเป็นใส่สีข้อความก็ได้นะครับจัดชิดซ้ายชิดขวากึ่งกลาง นะครับเพราะฉะนั้นเมนูตรงนี้นะครับจะทำให้นักเรียนสามารถปรับแต่งตัวอักษรปรับแต่งข้อความของนักเรียนได้ระดับหนึ่งนะครับ ต่อมาครับ ถ้าเราต้องการให้ข้อความเราสวยกว่านี้ นะครับเราสามารถแทรกข้อความศิลป์ได้ นะครับคำว่าศิลป์ในที่นี้ก็คือเป็นมันคล้ายๆศิลปะนะครับซึ่งมันก็จะมีความสวยงามเพิ่มขึ้นมานะครับก็จะมีความสวยงามเพิ่มขึ้นมานะครับวิธีการก็คือให้นักเรียนเนี่ยลบกล่องข้อความเดิมออกก่อนนะครับแล้วก็ทำตามขั้นตอนดังนี้นะครับขั้นตอนที่1ครับ ไปที่เมนู insert นะดูตามเลขนะครับเลข1นะครับไปที่เมนู insert ขั้นตอนที่2ครับเลือกการแทรกข้อความศิลป์นะครับเมื่อนักเรียนเลือกการแทรกข้อความศิลป์เสร็จแล้วเนี่ยโปรแกรมจะเปิดหน้าต่างข้อความศิลป์มานะครับนักเรียนก็สามารถที่จะเลือก รูปแบบข้อความศิลป์ได้ซึ่งโปรแกรมจะมีให้เลือกอยู่ประมาณ10กว่ารูปแบบ เมื่อนักเรียนเลือกรูปแบบเสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนก็สามารถที่จะพิมพ์ข้อความใหม่ลงไปได้โดยข้อความใหม่ที่นักเรียนพิมพ์เนี่ย จะเป็นสีสันแล้วก็เป็นรูปแบบ ที่นักเรียนเลือกตามข้อความศิลป์ดูอย่างข้อ3นะครับข้อ3เนี่ยครูต้อมพิมพ์คำว่าข้อมูลของฉันเนี่ย คำว่าข้อมูลของฉันก็จะมีขนาดมีสีสันมีรูปแบบที่สวยงามกว่าปกติที่เราพิมพ์แบบไม่ใช้ข้อความศิลป์นั่นเอง นะครับ ต่อมาครับการแทรกรูปภาพ ทุกการแทรกนะครับไม่ว่าจะเพิ่มอะไรก็แล้วแต่รูปภาพข้อความตารางวิดีโอ สัญลักษณ์ต้องมาที่ปุ่ม insert ก่อนทุกครั้ง นะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนที่ 1 เราจะไปที่ปุ่ม insert 2 เลือกปุ่ม picture หรือปุ่มรูปภาพนั่นเองนะครับ3ครับเลือกตำแหน่งรูปภาพที่เราต้องการจะเอามาแทรกและ 4 กดปุ่ม insert ซึ่งปุ่ม insert จะอยู่ข้างล่างนะครับเมื่อเรากดปุ่ม insert เสร็จแล้วรูปภาพที่เราต้องการก็จะ แทรกขึ้นมาอยู่บนหน้าจอนักเรียนก็สามารถ ย้ายซ้ายขวาปรับขนาดลดขนาดได้ นะครับในขั้นตอนที่รูปภาพลงมาอยู่บนพื้นที่ทำงานตรงนี้ นะครับต่อไปครับการแทรกรูปภาพก็จะมีตกแต่งรูปมีเครื่องมือสำหรับตกแต่งรูปภาพอีกนะครับซึ่งตรงนี้นักเรียนก็สามารถ อ่านแล้วก็สามารถไปลองทำเองก็ได้นะครับเป็น ข้อความเพิ่มเติมนะครับเป็นการตกแต่งเพิ่มเติมตรงนี้คุณต้อมก็ไม่ลงรายละเอียดนะครับ ต่อมาครับการแทรกรูปร่างครับนักเรียน นะครับการแทรกรูปร่างหรือแทรกสัญลักษณ์นั่นเองนะครับขั้นตอนที่1ครับไปที่ insert เหมือนเดิมนะครับ ขั้นตอนที่2ไปที่คำว่า shape หรือว่ารูปร่างนั่นเอง ขั้นตอนที่3ครับเลือกรูปร่างที่ต้องการรูปร่างมันจะมีอะไรบ้างล่ะก็มีหน้ายิ้มมีดวงจันทร์มีลูกศรซ้ายขวาบนล่างมีสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมอะไรประมาณนี้มีเยอะนะครับมีเป็นร้อยๆรูปแบบเพราะฉะนั้นนักเรียนก็สามารถเข้าไปเลือกเล่นดูได้ นะครับพอคลิกรูปร่างที่ต้องการปุ๊บรูปร่างก็จะปรากฏอยู่บนหน้าจอนักเรียนก็สามารถ ย่อขยายย้ายตำแหน่งเปลี่ยนสีก็ได้นะครับก็อยู่ในกล่องเครื่องมือนี่ครับที่ครูต้อมทำสีแดงไว้ให้ตรงบนหน้าจอตรงนี้นะครับ ต่อมาครับการแทรกตารางครับ แน่นอนทุกครั้งที่มีการเพิ่มวัตถุอะไรลงไปบน PowerPoint นะครับต้องไปที่เมนู Insert เท่านั้นนะครับ1ครับไปที่เมนู Insert 2ครับไปที่เมนูที่ชื่อว่า Table หรือว่าตาราง 3 เลือกขนาดของตารางโดยการใช้เมาส์เนี่ยลาก นะครับจำนวนตารางที่เราต้องการนะครับถ้าดูจากขั้นตอนที่3แล้วจะเห็นว่าครูต้อมเลือก4 คูณ 3ก็คือแนวนอน4แนวตั้ง3นะครับตารางก็จะปรากฏนะครับบนหน้าจอให้เราอัตโนมัติ นะครับว่าเราเลือก4คูณ3เนี่ยตารางจะปรากฏบนหน้าจออย่างไรทำให้เราเห็นเลยว่าเราเลือกได้เหมาะสมหรือไม่ นะครับเมื่อเลือกตารางเสร็จแล้วนะครับก็จะปรากฏเครื่องมือที่อยู่ด้านบนนะครับในขั้นตอนที่5ตามลูกศรที่นักเรียนเห็นนักเรียนก็สามารถปรับแต่งตารางได้ตามต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนสีเพิ่มขนาดลดขนาดอะไรตรงนี้นักเรียนสามารถปรับแต่งได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องมือในการปรับแต่งตารางนะครับครูต้อมไม่ลงรายละเอียด นะครับตรงนี้ให้นักเรียนดูเอาไว้นะครับ นี่ก็เป็นรูปแบบตารางเหมือนกันนะครับเป็นการวาดเส้นลบเส้นเพิ่มขนาดเส้นนะครับประมาณนั้นนะครับ ต่อมาครับเป็นการเพิ่มสไลด์เดิมเนี่ยเวลาเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาจะมีให้แค่1สไลด์ใช่ไหมเหมือนมีหนังสือหน้าเดียวอ่ะมีกระดาษแผ่นเดียวอ่ะ ถ้าเราต้องการจะเพิ่มกระดาษแผ่นที่2ที่3หรือเป็นการเพิ่มสไลด์ที่2ที่3เราสามารถทำได้โดยการไปที่เมนู Insert เลือกเมนู Insert เสร็จแล้วเราก็ไปเลือกที่เมนู New Slide นะครับขั้นตอนที่3เนี่ยนะครับจะให้เลือกสไลด์ที่เราต้องการ ซึ่งสไลด์แต่ละรูปแบบเนี่ยโปรแกรมก็ได้มีการจัดเตรียมเอาไว้ให้เราเรียบร้อยแล้ว นะครับทีนี้โดยปกติเราจะเลือกอันแรกก็คือสไลด์ใหม่ก็คืออันแรกเท่านั้นนะครับเพราะว่าเราสามารถมาปรับแต่งได้ตามความต้องการนะครับเมื่อเรากด สไลด์ที่เราต้องการเพิ่มได้เนี่ย โปรแกรมก็จะเพิ่มสไลด์ที่2ขึ้นมาเห็นไหมครับสไลด์ที่1เนี่ยครูต้อมพิมพ์ไปว่าข้อมูลของฉันใช่ไหมสไลด์ที่2ที่ครูต้อมเพิ่มขึ้นมาจะไม่มีข้อมูลอะไรเลยเพราะเป็นเหมือนเป็นกระดาษเปล่าๆ1แผ่นที่เราเพิ่มขึ้นมา เราจะเอาอะไรลงไปในกระดาษแผ่นนี้ก็ได้นะครับในที่นี้ในโปรแกรมนี้เรียกว่าสไลด์นั่นเองนะครับ ต่อมาครับการตั้งค่าครับ การตั้งค่างานนำเสนอเนี่ยก็มีทั้งการตั้งค่าข้อความรูปภาพตารางนะครับการ เปลี่ยนสไลด์การ เลื่อนมาของข้อความอะไรก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการกัน นะครับ ทีนี้ การกำหนดการเคลื่อนที่ของวัตถุ นะครับการกำหนดการเคลื่อนที่ของวัตถุคำว่าวัตถุในที่นี้คือไม่ว่าจะเป็นรูปภาพข้อความตารางอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่บนพื้นที่การทำงานเราเรียกว่าวัตถุทั้งสิ้นนะครับในที่นี้นะครับวัตถุที่ครูต้อมเลือกจะเป็นวัตถุที่เขียนว่าวัดพระธาตุดอยสุเทพ นะครับ ขั้นตอนที่1คือเลือกที่เมนู Animation ขั้นตอนที่2ครับเลือกวัตถุที่ต้องการให้เคลื่อนที่นะตามลูกศรที่ชี้ไปเลยก็คือวัดพระธาตุดอยสุเทพ นะครับนี่คือการเลือกวัตถุนะครับ ต่อมาครับขั้นตอนที่3ครับเมื่อเราเลือกวัตถุเสร็จเนี่ย มันจะปรากฏนะครับ เครื่องมือให้เราเลือกการเคลื่อนที่ของวัตถุ นะครับจะเป็นแบบ Fly in Float in Split ก็ได้นะครับหมายถึงว่าลอยจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนแบบเร็วๆคือแบบบินอ่ะ fly คือบิน หรือว่าค่อยๆลอยขึ้นมาช้าๆหรือว่าค่อยๆเลือนออกจากตรงกลางเลือนเข้ามาจากตรงกลางอะไรประมาณนี้มาทางซ้ายมาทางขวาข้างบนข้างล่างลอยมาจากตรงกลางหรือหายไปจากตรงกลางเราสามารถเลือกรูปแบบได้หมดเลย นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือรูปแบบการเข้ามาของวัตถุ ซึ่งเราสามารถเลือกได้เลยว่าแต่ละวัตถุเราต้องการจะให้เข้ามาแบบไหน นะครับ ทีนี้ก็สามารถกำหนดได้นะครับว่าวัตถุนั้นจะให้เรามาโดยการคลิกหรือมาแบบอัตโนมัติหรือใช้เวลาในการเลื่อนเข้าเลื่อนออกเนี่ยใช้เวลานานแค่ไหนเราสามารถกำหนดได้จากแถบเครื่องมือตรงนี้ในการตั้งค่าตรงนี้นะครับ ต่อมาครับ ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนสไลด์ล่ะ เมื่อกี้เป็นการเลื่อนของวัตถุใช่ไหมก็คือในสไลด์นั้นเนี่ยวัตถุแต่ละชิ้นเนี่ย จะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเลื่อนเข้าเลื่อนออกยังไงนะครับ แต่ตอนนี้จะเป็นการเปลี่ยนสไลด์จากสไลด์ที่ 1 ไปสไลด์ที่ 2 จากสไลด์ที่ 2 ไปสไลด์ที่ 3 จาก 3 ไป 4 นะครับ อันนี้จะเป็นรูปแบบการเปลี่ยนสไลด์ นะครับ ก็จะมีวิธีการที่แตกต่างจากการเลื่อนของวัตถุเล็กน้อย นะครับเรามาดูนะครับ ขั้นที่ 1 ครับ ให้เราเลือกที่เมนู transition นะครับ หรือการเปลี่ยนสไลด์นั่นเองนะครับ ขั้นที่ 2 ครับ ให้เราเลือกสไลด์ที่ต้องการจะเปลี่ยน ในที่นี้ขั้นตอนที่2ครูต้อมเลือกเป็นสไลด์ที่2นักเรียนลองดูจากรูปภาพได้นะครับ ในที่นี้ครูต้อมเลือกจากสไลด์ที่2ครูต้อมต้องการจะให้สไลด์ที่2เนี่ย เวลาเปลี่ยนจากสไลด์ที่ 1 มาสไลด์ที่2เนี่ยมีการเปลี่ยนแบบไหน เปลี่ยนแบบทื่อๆเลยแบบครูต้อมแบบนี้เขาเรียกว่าเปลี่ยนแบบทื่อๆนะครับ หรือมีการเปลี่ยนแบบค่อยๆเปลี่ยนไปแบบสวยงาม ค่อยๆเชฟออก หรือค่อยๆลอยออกลอยเข้าอะไรประมาณนั้น นะครับเราก็มาดูนะครับ ขั้นตอนที่ 3 ก็จะปรากฏเครื่องมือ นะ เครื่องมือที่เราต้องการให้มันเปลี่ยนแบบไหนนักเรียนดูตามลูกศรได้เลย ดูตามสัญลักษณ์ได้เลยนะครับ ถ้าแบบแรกเนี่ยคือเปลี่ยนแบบทื่อๆแบบที่ครูต้อมทำเลย ก็คือไม่มีรูปแบบก็คือนัน แบบที่ 2 คือเฟดคือค่อยๆออกแบบเยื้องๆ 45 องศานักเรียนดูสัญลักษณ์นักเรียนก็เข้าใจได้เลย ถ้าแบบที่3เนี่ยคือลอยจากข้างล่างขึ้นข้างบน จากที่ 4 จากขวาไปซ้าย จากที่ 5 คือจากตรงกลางออกไปด้านข้าง เห็นไหมครับ ดูจากสัญลักษณ์เราก็สามารถเข้าใจวิธีการเปลี่ยนสไลด์ของ สไลด์ที่เราเลือกได้เลย นะครับ สังเกตจากสัญลักษณ์ได้เลยนะครับ ต่อมาครับ เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วมันก็สามารถกำหนดตั้งค่าได้อีกว่าจะให้มีเสียงไหม เวลาเปลี่ยนสไลด์แต่ละสไลด์มีเสียงตูมตามโป้งเป้งกุ้งกิ้งอะไรหรือเปล่า เราสามารถกำหนดเสียงกำหนดเอฟเฟกต์ได้ แล้วก็สามารถกำหนดเวลาในการเปลี่ยนสไลด์ได้ว่าสไลด์ 1 ไปสไลด์ 2 เราจะตั้งค่าไว้กี่นาทีแล้วเปลี่ยน นะครับ หรือเราจะใช้วิธีการเอาเมาส์คลิกแล้วเปลี่ยนก็ได้นะครับ แล้วแต่เรากำหนดตั้งค่าสไลด์ในแต่ละสไลด์นะครับ ต่อมาครับการเชื่อมโยงสุดท้ายละการเชื่อมโยงสไลด์ โดยปกติเนี่ยการทำงานเนี่ยเราก็จะ เลื่อนไปทีละสไลด์จากบนลงล่างใช่ไหมครับนักเรียนสไลด์ที่ 1 ลงมาสไลด์ที่ 2 ลงมาสไลด์ที่ 3 ลงมาสไลด์ที่ 4 ใช่ไหมครับแต่การ เชื่อมโยงสไลด์เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเชื่อมโยงไปได้เลยว่า เราอยากจะไปสไลด์ไหนนะครับเราอยากจะไปสไลด์ไหนเราก็ใช้การเชื่อมโยงได้เลยเช่นเรากดที่วัดพระธาตุดอยสุเทพ ซึ่งวัดพระธาตุดอยสุเทพอยู่ที่สไลด์ที่ 10 โปรแกรมก็จะดึงเราไปที่สไลด์ที่ 10 ทันทีไม่ต้องไล่ 1 2 3 4 5 กว่าจะถึง 10 หรือเราจะไปเกาะเสม็ดเรากดที่เกาะเสม็ดเกาะเสม็ดอยู่ในสไลด์ที่ 20 โปรแกรมก็จะดึงเราไปที่สไลด์ที่ 20 ทันที เราไม่ต้องมาไล่ 1 2 3 4 5 จนกว่าจะถึง 20 นะครับเรามาดูวิธีการครับ 1 ครับ เราต้องสร้างปุ่มมาก่อน ปุ่มที่เราต้องการจะเชื่อมโยงนะครับนักเรียนลองดูตามตัวอย่างที่ครูต้อมทำไว้ให้ดูเนี่ยครูต้อมขึ้นหัวข้อว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่ฉันชอบ แล้วมีสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ทั้งหมด 3 แห่งคือวัดพระธาตุดอยสุเทพ เกาะเสม็ด และก็จิมทอมสันฟาร์ม นะครับทีนี้พอเราสร้างปุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราต้องเลือกวัตถุ เช่นครูต้อมเลือกวัตถุที่ชื่อว่าวัดพระธาตุดอยสุเทพนักเรียนสังเกตนะครับครูต้อมเลือกวัตถุที่ชื่อว่าวัดพระธาตุดอยสุเทพ เมื่อครูต้อมเลือกวัตถุเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ครูต้อมคลิกเมาส์ขวา การคลิกเมาส์ขวาก็คือใช้นิ้วกลางในการคลิกเมาส์นะครับ ด้านขวามือ ปุ่มเมาส์จะมี2ปุ่มใช่ไหมปุ่มซ้ายมือจะใช้นิ้วชี้ ปุ่มขวามือจะใช้นิ้วกลางนะครับ ใช้นิ้วกลางคลิกปุ่มเมาส์นะครับ ทางด้านขวา โปรแกรมจะเปิดหน้าต่างขึ้นมา ให้นักเรียนเลือก หัวข้อที่ชื่อว่า Hyperlink เมื่อนักเรียนเลือกหัวข้อที่ชื่อว่า Hyperlink เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โปรแกรมจะปรากฏหน้าต่าง Insert Hyperlink ก็คือเลือกสไลด์ที่นักเรียนต้องการเชื่อมโยงไป ยกตัวอย่างเช่นครูต้อมเลือกเป็นวัดพระธาตุดอยสุเทพครูต้อมก็ต้องไปเลือกการเชื่อมโยง Hyperlink เป็น วัดพระธาตุดอยสุเทพ ซึ่ง ในที่นี้ก็คือตรงที่ลูกศรชี้ไปตัวสีแดงๆนะครับ หลังจากนั้นนักเรียนก็กดปุ่มโอเค นะครับ สไลด์ครูต้อมก็จะถูกเชื่อมโยงไปที่วัดพระธาตุดอยสุเทพโดยอัตโนมัติ เมื่อครูต้อมกดคำว่า วัดพระธาตุดอยสุเทพ โดยที่ไม่ต้องไปสนใจว่าวัดพระธาตุดอยสุเทพ อยู่ในสไลด์ที่ 20 30 40 ไม่ต้องไปสนใจ เมื่อกดคำว่าวัดพระธาตุดอยสุเทพปั๊บโปรแกรมจะ hyperlink ไปที่วัดพระธาตุดอยสุเทพ แล้วเราก็อธิบายเกี่ยวกับวัดพระธาตุดอยสุเทพได้เลย นะครับ แล้วเราก็กดกลับมาแล้วเราก็กดลิงก์กลับไปใหม่ได้นะครับ เราสามารถสร้างปุ่มลิงก์ไปลิงก์มาได้ โดยที่เราไม่ต้องไปไล่ลำดับ1ถึง20 1ถึง30นะครับ เราสามารถลิงก์ไปได้เลย นี่ก็คืออีกวิธีหนึ่งที่ทำให้การนำเสนอของข้อมูลของเราเนี่ยมันมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ อันนี้ก็ จบแล้วนะครับ จบเรียบร้อยแล้วนะครับ ในเรื่องของการนำเสนอข้อมูลให้น่าสนใจในวันนี้ครับ